Audio Jungle.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราววิกฤตนายด่านทอฟฟี่ที่พานัดกันเดี้ยง สำหรับผลงานของเอเวอร์ตันนะครับภายใต้การนำทัพของคาร์โล อันเชลอตตินะครับซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เขาได้คุมทัพแบบเต็มตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ พอนับตั้งแต่ที่อันเช่เนี่ยเข้ามารับงานต่อจากกุนซือขัตตาทัพอย่างบิ๊กดังดันแคนเฟอร์กูสันเมื่อ 21 ธันวาคมในปี 2020 นะครับอันเช่ค่อยๆปรับทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับนิวเอนส์คูคูนะครับแบ็กซ้ายจากโอลิมปิกมาร์เซย์อาลันจากนาโปลีฮาเมสโรดริเกสจากเรอัลมาดริดอับดุลลาดูคูเล่จากวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็มีการดึงเบนกอดฟรีมาจากนอริชซิตี้รวมไปถึงในช่วงของตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยดึงโจโชคิงมาจากบอร์นมัธในการเสริมแนวรุกด้วยนะครับรวมไปถึงในช่วงของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการยืมโรบินโอเซนนะครับนายด่านมาจากหมาป่าโรม่าในเกาโชเซเรียอารวมถึงทำการปล่อยผู้รักษาประตูออกไปถึง3รายเลยด้วยกันนะครับเดนิเอลโรสครับนายทวารชาวไอร์แลนด์เนี่ยปล่อยไปอยู่กับชาลเก้มาร์เทนสเตคเรนเบิร์กครับนายทวารจอมหนึบวัย38ปีวัยเก่าแล้วนะครับย้ายกลับไปที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมที่ปั้นเขามาสร้างชื่อเสียงกับเขามานะครับแล้วก็ล่าสุดนี้นะครับในตลาดมกราคมที่ผ่านมาตลาดหน้าหนาวครับโยนัสโรเซลครับนายทวารชาวเดนมาร์กเนี่ยกลับไปยังมิดทิลแลนด์นะครับในลีกเดนมาร์กเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลยูโร 2021 นั่นเองนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าพลพรรคทอฟฟี่ของอันเช่เนี่ยทำผลงานได้ดีมากเลยนะครับพวกเขาเนี่ยเคยขึ้นได้เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึง3เกมติดต่อกันนะครับตั้งแต่เกมที่4ถึงเกมที่7โดยพวกเขาครับออกสตาร์ทด้วยการชนะ4เกมรวดนะครับแถมแนวรุกอย่างโดมินิก คาลเบิร์ตเลวินนั้นทำประตูได้อย่างกระจุยกระจายครับ7ประตูจาก5เกมแรกในลีกรวมไปถึงนักเตะใหม่อย่างอาลันดูคูเล่และก็ฮาเมสฟูลแบ็ก2ฝั่งโคแมนลูกาดีนทำผลงานได้ดีครับเรียกว่าทั้งรับทั้งรุกแดนกลางดีทุกอย่างนะครับเอเวอร์ตันในช่วงของต้นฤดูกาลแต่ว่าพอตัวหลักเนี่ยทยอยเจ็บกันไปครับผลงานของทอฟฟี่ทีมนี้ก็เริ่ม drop ลงไปตกมาอยู่ที่7ในตอนนี้นะครับรวมไปถึงฟอร์มการถล่มประตูของกองหน้าตัวความหวังอย่างโดมินิก คาลเบิร์ตเลวินในเกมลีกเนี่ยก็ลดลงไปดื้อๆนะครับ7เกมลีกล่าสุดเนี่ย DCL คนนี้ทำไปได้เพียงแค่1ประตูเท่านั้นในเกมที่ทีมเนี่ยแพ้ต่อเบอร์ลี่ในลีกมา 1-2 เป็นการแพ้คาบ้านซะด้วยนะครับและถึงแม้ว่าช่วงนี้ครับพวกเขาเนี่ยจะ drop ไปยังไงก็แล้วแต่ผลงานเกมล่าสุดนะครับในเกม FA ครับเนี่ยก็แพ้ซิตี้ไป 2-0 เกมลีกก่อนนั้นก็แพ้เชลซีไป 2-0 แล้วก็แพ้เบอร์ลี่ไป 2-1 โอเคแหละครับว่าการแพ้ซิตี้และก็เชลซีพอเข้าใจได้นะครับแต่ว่าการแพ้ต่อเบอร์ลี่เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆเพราะว่ามันทำให้สถานการณ์ที่ลุ้นบอลยุโรปของพวกเขานั้นมันเริ่มยากแล้วก็สั่นคลอนไปทุกทีนะครับแถมผลงานในลีกตอนนี้ครับล่าสุดเนี่ยตกไปอยู่ที่8ของตารางแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขา มีแต้มเท่ากับอริร่วมเมืองอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับที่ 46 คะแนน ซึ่งเอฟเวอร์ตันเนี่ยแพ้ลูกได้เสียต่อลิเวอร์พูลนะครับแต่พวกเขาเนี่ยยังมีความได้เปรียบกว่าทีมอื่นอยู่ก็คือว่าพวกเขาเนี่ยเตะน้อยกว่าทีมอื่นๆอยู่ 1 เกมนะครับซึ่งเกมตกค้างที่พวกเขาต้องลงเตะเนี่ยก็คือการไปเยือนแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าคู่นี้จะเตะกันวันไหนและในตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยยังสามารถลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปได้เลยนะครับทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ยูฟ่ายูโรปาลีกเพราะพวกเขาเนี่ยมีแต้มห่างจากที่ 4 อย่างเชลซีอยู่เพียงแค่ 5 แต้มเท่านั้นแถมเตะน้อยกว่าเชลซีอยู่ที่ 1 เกมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดของเอฟเวอร์ตันเนี่ยดันเกิดปัญหาขาดแคลนผู้รักษาประตูตัวหลักนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นนะครับแล้วก็รักษาตัวในนานถึง 6 สัปดาห์เลยด้วยกันพิกฟอร์ดเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บแถวบริเวณซี่โครงครับจากเกมที่แพ้เบอร์ลี่ไปทำให้เขาเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกในเกมนั้นและตอนนี้เนี่ยเขาก็ถูกสั่งให้พักเลยนะครับ รอให้หายดีก่อนค่อยกลับมาถึงจะถูกส่งลงสนามอีกครั้งหนึ่งโดยพิกฟอร์ดเนี่ยอาจจะต้องพักยาวถึงเดือนพฤษภาคมเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็แปลว่าพิกฟอร์ดแทบจะต้องปิดเทอมในปีนี้เลยเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเขากลับมาในช่วงพฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วง5เกมสุดท้ายและถือว่าเป็น5เกมที่หนักพอตัวนะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำไมต้องให้พิกฟอร์ดเนี่ยหายให้ดีก่อนเพราะว่าถ้าดื้อดึงกลับมาเดี๋ยวเจ็บซ้ำมันจะยุ่งนะครับ5เกมสุดท้ายครับของเอฟเวอร์ตันในเกมลีกเนี่ยคือเล่นในบ้านเจอกับวิลล่านะครับในเกมตกค้างรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะเตะกันวันที่1พฤษภาคมนะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวรอ confirm อีกทีนึงนะครับแล้วก็ จะมีไปเยือนเวสต์แฮมนะครับในวันที่8พฤษภาคมแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันที่11พฤษภาคมแล้วก็เล่นในบ้านครับ15พฤษภาคมเนี่ยในการเจอกับวูฟแฮมตันและนัดปิดฤดูกาลครับถือว่าเป็นเกมสำคัญครับ เตะกันในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมครับไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับเป็นเกมสำคัญอย่างมากเพราะว่าการขาดพิกฟอร์ดไปเนี่ยถือว่าส่งผลเสียเลยครับพิกฟอร์ดเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อทีมอย่างมากถึงแม้พิกฟอร์ดเนี่ยจะมีลูกพลาดทำหมูหกไปหลายครั้งแต่เขาก็ช่วยเซฟลูกอันตรายไว้หลายครั้งเหมือนกันเลยนะครับแถมช่วงที่ก่อนจะเจ็บไปเนี่ยพิกฟอร์ดฟอร์มดีเลยทีเดียวโดยในเกมลีกปีนี้เนี่ยเขาเซฟให้กับเอฟเวอร์ตันไปแล้วถึง70 ครั้งด้วยกันแล้วก็เก็บไป6 clean sheet เลยทีเดียวและการที่พิกฟอร์ดหายไปแบบนี้ทำให้เอฟเวอร์ตันประสบปัญหาอย่างหนักมากๆเพราะว่าในตอนนี้ครับนายด่านมือ2ที่ยืมตัวมาจากหมาป่าโรม่าก็ยังทดแทนไม่ได้นะครับมีการทำผิดพลาดไปหลายต่อหลายครั้งและล่าสุดนะครับโรบินโอเซนนายทวารทีมชาติสวีเดนคนนี้ก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับผมเจ็บที่บริเวณหน้าอกและก็ช่องท้องไปอีก แถมล่าสุดนะครับโรบินโอเซนคนนี้ถูกขโมยขึ้นบ้านโหเดินถือมีดเดินป่าเล่มโตเบ้อเร่อเลยครับบุกปล้นบ้านของเขากลางดึกเลยอีกต่างหากโดยเขาเนี่ยถูกมีดจี้ข่มขู่พร้อมกับโดนขโมยเครื่องเพชรและก็นาฬิกาหรูไปอีกหลายเรือนแถมในตอนนั้นนะครับที่ขโมยขึ้นบ้านเนี่ยเขาอยู่กับภรรยาและก็ลูกตัวน้อยอีก2คนอีกต่างหากทำให้ตอนนี้ครับทางบ้านของโอเซนเนี่ยเกิดขวัญผวากันไปตามๆกันเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นวิกฤตของโอเซนจริงๆเลยแหละผลงานในทีมก็ไม่ค่อยดีและต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้อีกมันสุดยอดแห่งความแย่เลยทีเดียวนะครับและจากปัญหาอาการบาดเจ็บของ2นายด่านคนสำคัญของเอฟเวอร์ตันนี้นะครับทำให้คาร์โล อันเชลอตติต้องปวดหัวอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับปล่อยตัวโยนาโรเซลครับนายทวารชาวเดนมาร์กกลับไปที่ลีกบ้านเกิดกับมิดทิลแลนด์เพราะว่าโรเซลเนี่ยต้องการมีชื่อติดไปเล่นฟุตบอลยูโร 2021 นั่นเองทำให้ตอนนี้ครับอันเช่ต้องใช้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 21 ปีชาวโปรตุเกสที่ทางด้านของเอฟเวอร์ตันเนี่ยไปดึงตัวมาจากอาร์เซนอลเมื่อ 3 ปีก่อนอย่างชูอัลเวอร์จิเนียมาลงทำหน้าที่เฝ้าเสาแทนซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเวอร์จิเนียคนนี้เจอกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะครับเกมที่เขาลงมาแทนพิกฟอร์ดเนี่ยทีมก็แพ้ต่อเบอร์ลี่ไป 1-2 แต่ว่าเกมนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสียแม้แต่ประตูเดียวนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับเกม FA ครับล่าสุดนะครับในรอบ8ทีมสุดท้ายเขาโดนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้กดไป2เมล็ดนะครับผมแต่ก็ต้องเข้าใจแหละว่าการเจอกับซิตี้การที่จะโดนยิงเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะทำให้เขานั้นสูญเสียความมั่นใจไปไม่น้อยลง2เกมทีมแพ้ทั้ง2เกมเลยทีเดียวนะครับจากนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าคาร์โล อันเชลอตติผู้จัดการทีมของเอฟเวอร์ตันนั้นจะสามารถพาทีมผ่านวิกฤตนี้ไปได้หรือเปล่าเพราะว่าทั้งพิกฟอร์ดและก็โอเซนเนี่ยกว่าจะหายกลับมาน่าจะใช้เวลาหลายเกมนะครับแต่ก็ถือว่ายังโชคดีครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติอย่างน้อยๆโปรแกรมการแข่งขันของเอฟเวอร์ตันก็ไม่มีเตะนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้ให้2นายด่านทั้งโอเซนและก็พิกฟอร์ดนั้นได้พักรักษาตัวกันไปในตัวแล้วกันนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้2นายด่านคนนี้เนี่ยกลับมาลงสนามเฝ้าเสาได้ไวๆกันและกันนะครับผมแต่ถ้าหายไม่ทันล่ะชูอัลเวอร์จิเนียนายทวารชาวโปรตุเกสคนนี้จะสามารถมาแบกความกดดันในช่วงท้ายซีซั่นของเอฟเวอร์ตันได้หรือเปล่าคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคิดว่าเอฟเวอร์ตันปีนี้จะสามารถคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปได้หรือเปล่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ยูโรปาลีกจะได้สักโควต้าไหมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของวิกฤตนายด่านทอฟฟี่ที่พานัดกันเดี้ยง เรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ